สวัสดีครับเจมาตกกลับมาแล้วครับ วันนี้เราก็อยู่กับของ ขายนะครับ เมื่อวานก็ขายกันไปแบบ เมื่อวานไม่มี เมื่อวานไม่มีโทษ นี่ก็ขายกันไปแบบถูกๆนะครับ เมื่อวานซืนนั่นเองกับกิจกรรมกล่อง เสื้อบอลเนาะของเสื้อกีฬาทั้งหลาย วันนี้ก็ยังอยู่กับกิจกรรมที่มีทั้งแฟชั่นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มตัวปืนมาด้วย ซึ่งตัวแฟชั่นกับปืนเนี่ยก็เป็นของใหม่นะครับใน patch ล่าสุดเลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวกล่องศพ ซึ่งอันนี้เป็นของเก่านะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 เดือน พฤษภาคม ถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับ มาเป็นแบบตู้สุ่ม 8 ทีนะ วันนี้ <coughs> แบบนี้นะครับ ก็เกลือไหมไม่รู้นะครับ อยู่ที่ ดวงคนสุ่ม ไม่สุ่มเดี๋ยว แต่จะเกลือเก็บดวงไว้กันนะ รอบนี้จะมาเป็นชุด ผู้หญิง
Speak louder!
นะครับ
I want to know all your secrets.
ใครดี ใครรีบมาใช้กันแหม นะครับ <coughs> จะมีชุดผู้หญิงนะครับ มีปืน VSS แล้วก็มีตัวกล่อง ศพ เอากล่องศพก่อนแล้วกันนะครับ กล่องศพนี่ อยู่กับมันนานระดับสีส้ม นี้น่าจะนานเกินไป อันนี้ นะครับ เป็นกล่องศพชื่อว่า Aqua ลูปอก ก็ธีมก็จะเป็นแบบน้ำๆอะไรเงี้ยนะครับ สีฟ้าๆ แต่ว่าชุดผู้หญิงก็จะสีแบบจี๊ดนิดนึงนะ ดูเลยก็ได้ชุดผู้หญิง ไหนก็อยู่หน้านี้ละ <coughs> ชุดผู้หญิงจะเป็นแพ็คระดับ สีทองเลย ในตัวนี้นะครับ เห็นไหมสีมันจะจี๊ดๆหน่อย ใส่เลยครับ รีวิวให้ดู ชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกง รองเท้า ผ้าปิดปากพร้อมแว่นตานะครับ แล้วก็ทรงผม หมุนให้ดูไกลๆกัน หนึ่งรอบ สองรอบ ใกล้ๆอีก ถ้าเกิดเรามาดูชุดนี้เนี่ย จะเห็นเลยว่ามัน แตกต่างจาก พื้นผิว หรือว่าเป็นแบบเรียกว่าเป็น เนื้อผ้าแล้วกันของชุด Free Fire ชุดอื่น เห็นปะ ตัวนี้มันจะเหมือนแบบลาย paint เข้าไปในชุดอะ มันจะไม่เหมือนชุดแบบ อันอื่น เช่นสมมติว่าเป็นชุดนี้ก็จะดูเป็นแบบชุดผ้านะ นี้ก็ดูเป็นแบบชุดผ้า บางตัวก็จะดูเป็นแบบชุดหนังนิดนึงอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะเหมือนแบบเราเพ้นสีเข้าไปในชุดเลย เห็นไหม อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเรียกแบบการลงสีแบบนี้ว่าอะไร นะ แยกให้ดูทีละชิ้น นะครับ ปั๊บ ฮึบ ฮึบ <coughs> โอเค มาที่ part แรกนะครับ เป็นส่วนหัวนะ ส่วนหัวก็จะเป็นหัวสีนี้เลยนะครับหัวสีชมพูมีหูฟังมี หมวก แล้วก็มีเอฟเฟกต์มงกุฎ เก๋บนหัวนะครับ ใครที่ไม่มีมงกุฎจริงก็เอามงกุฎเก๋ไปใส่ก่อนได้นะครับ เพราะอันนี้ไม่แพงการันตีด้วย นะ part ที่2เป็น part กางเกง กางเกงก็ถือว่าสวยนะครับ ในเป็นกางเกงทรงรัดรูป แล้วก็ตัว ลายอย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นการ paint แบบกราฟฟิตี้เป็นแบบ เหมือนลาย paint มากกว่า กางเกงถือว่าสวย part ที่เหลือนะครับอีก3 part ชึบ ชึบชึบ part ต่อมานะครับ ก็เป็น แว่นตาพร้อมกับผ้าปิดปาก ผ้าปิดปากก็จะเป็นลายเหมือนลายปากใหญ่ๆนะครับ แล้วก็แว่นตาก็จะมีเอฟเฟกต์นิดนึงที่ตาซ้าย วิ่งวิ่งออกมานะ ตัวเสื้อนี่อย่างที่บอกไป เสื้อก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้เลย ตัวเสื้อเป็นกราฟฟิตี้ข้างในก็มีลายวาดเหมือนเป็นแบบสัตว์ประหลาดหนึ่งตัวนะครับ แล้วนอกจะแบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นเอฟเฟกต์สีฟ้า อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเอฟเฟกต์สีชมพู ตัวเอฟเฟกต์ชมพูก็จะมีเหมือนเป็นแบบรอยกากบาทออกมาข้างๆด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูปมงกุฎ วิ่งวิ่งวิ่งออกมา part สุดท้ายก็เป็น part รองเท้านะครับ รองเท้าก็ไม่ค่อย มีอะไรเป็นพิเศษ คือตัวลายมันก็เป็นลายแบบ paint อย่างนี้แหละ แต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ในรองเท้าเราก็อาจจะมองมันไม่ค่อยชัดนะครับ ดูไกลๆก็จะเหมือนรองเท้าทั่วไป นะ <coughs> เดี๋ยวดูให้ชุดเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่มาในกิจกรรมนี้ด้วยกันนะ ก็คือตัว skin ปืนนั่นเองนะ ปืนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้สักพักหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าต้องอัพ ไม่อัพก็เล่นยากนะ ควรจะอัพ3ก็คือ VSS นั่นเองนะ ตัวนี้นะครับ ก็คือ VSS ที่จะมา นี่ Woonstokes นะ เป็น VSS ที่ระดับสีม่วงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า VSS ระดับสีม่วงเนี่ย ไม่มี ตัวแรก นะ ตัวแรกเลยที่เป็น VSS ระดับสีม่วง ก็จะบวกอะไรบ้าง บวกระยะ 2 นะครับ บวก magazine 1 แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ก็คือจะทำให้ VSS ตัวนี้เนี่ยสามารถทำ damage ได้ในระยะที่ไกลขึ้น แล้วก็มี magazine ที่มากขึ้นด้วย ตัวรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรอย paint เหมือนกัน แต่ว่าพออยู่ในปืนเนี่ย มันก็จะดูไม่ค่อยเหมือนแบบ texture ที่เป็นรอย paint สักเท่าไหร่นะครับ ดูที่ตัวเสื้อเนี่ยจะเห็นชัดสุดละ แต่ถามว่า VS ช่วงนี้ใช้อะไรก็ บอกกันตามตรงก็ใช้อันนี้นะก็คือ Pink Panda อยู่กับ Free Fire มาตั้งแต่แบบ ปีแรกปี2อะนะตัวนี้เพราะว่า มันบวกอัตราการยิงนะ2ทำให้เวลาที่ยิงไปติดพิษเนี่ยก็จะยิงรัวๆก็ยิงติดพิษรัวๆนะครับก็ เทพๆไปนะ ช่วงกระโดดยิงได้นี่ VS นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่เขามากระโดดยิงกันนะครับกระโดดยิงหัว3นัดเท่านั้นปักปักปักแล้วก็เดี๋ยวติดพิษตายเอง ก็ ดูแล้วกันว่าเผื่ออนาคตจะมีการปรับหรืออะไรหรือเปล่า VS ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนใช้เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาปรับแบบ อัพ1ไปแล้วมันไม่ ติดพิษเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าต้องอัพเยอะพออัพเยอะมันก็เลยเปลืองทรัพยากรในการอัพนะประมาณนั้น ส่วนราคาค่าสุ่มนะครับก็เริ่มต้นที่9เพชรนะแล้วก็19 49 99 199 349 499แล้วก็699นะครับ8ครั้งเนี่ยรวมกันก็คือ 1,922 เพชรนะครับก็เท่าตู้อื่นๆช่วงนี้ <coughs> ส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับช่วงนี้ก็ยังมีกิจกรรมสายฟรีให้เล่นอยู่นะครับสามารถไปเล่นกันได้ ในนี่ Paradox นะ ก็เข้าไปเล่นแล้วก็ รับ ภารกิจใน ด่านหนึ่งสำเร็จก็รับของไปนะครับได้ ดูได้ดู CG ได้ CG โคตรเท่บอกเลยนะ
เอาละพวกเราทำสำเร็จ
ไปดูเองไม่อยากสปอยนะครับ ภารกิจประจำวันก็อย่าลืมนะมาทำได้ทำเสร็จมันก็จะขึ้นอันเมื่อกี้แหละก็กดรับรับรับนะแล้วก็ เอา พอยต์เนี้ยมาแลกของได้นะครับก็มีตัวคอนทาวอร์ด้วยแล้วก็มีตัว ซิกิมี่ด้วย สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย